สงสัยจะโดน งูฮะ แมวบ้าน ไม่น่ารอดอะ แล้วฝนตกใหม่ๆด้วย สงสารมันไหนๆก็ เลี้ยงมันมาตั้งนานแล้ว จากสุดท้าย อโหสิกรรมด้วยเว้ยถ้าช่วยไม่ได้ น่าจะงูนะ อาการแบบนี้น่าจะเป็นงูอะ งูฉกมันแน่เลย อย่าหาว่าผมโหดร้ายกับมันนะ ผมไม่ฉีดยุงให้มันอยู่ แต่มันน่าจะโดน งูกัด เพราะว่านี่ฝนตกทั้งวันเลย แล้วมันออกไปหากินมันจะเปียกๆ ยิ่งขี้เต็มบ้านเลย ดุงดิ้ง ดุงดิ้ง ดุงดิ้งเอ้ย ดุงดิ้งเอ้ย โอ้ถ้ามึงตายคืนนี้กูอโหสิกรรมกูด้วยเด้อ มึงได้รักษามึงไงเลยเว้ย แม่มันพาไปทั่วนะ ถ้ามันรอดคืนนี้ก็ถือว่ารอดนะฮะ จากสภาพแล้วน่าจะเป็นงูนะฮะ งูเยอะ มันนอนผมทุกวันนะเนี่ย แต่ผมไม่รู้จะช่วยมันยังไงผมก็รู้ว่า ถ้ามันรอดก็รอดนะถ้ามันตายคืนนี้ก็พรุ่งนี้ก็ฝังอะ นี่เดี๋ยวเข้าห้องกูแล้ว ผมนอนอยู่ในห้องนู้นนะ แล้วคืนนี้นอนกับพ่อแล้วลูกเอ้ยฮะ โอ้ย เอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวทรมานมันเยอะไปหน่อย ถ้ามันรอดก็จะรอดนะ โหทรมานนะ อโหสิกรรมนะถ้ามึงตายถ้าไม่ตายกูก็ เลี้ยงมึงต่อแหละ ดุ้งดิ้งแมวสามสี ให้โชค ขอบคุณครับ กับ กัดเฉยปีศาจแดงโลโซ บ๊ายบาย